นี่ก็เป็นวันพระ นี่ก็เป็นวันที่ เราร่วมกันทำสังฆกรรมคือหลวงพ่อปาฏิโมกข์ ฟังสวด ทุกกึ่งเดือน ทุก15 วันกึ่งเดือน ฟังสวดพระวินัย คำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีพระวินัยพระสูตรพระพิธรรม พระวินัยนี้เราเป็นเครื่องที่ จะร้อย หมู่สงฆ์ที่เข้ามานั่นแหละจาก ไหนวันนะ ดังนี้ก็กลายเป็นหลายประเทศ และประเทศรวมกันมา แต่ว่า อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบ พระวินัยอันเดียวกัน ไม่กระจัดกระจาย ไม่จะทำกันคนละอย่างสองอย่าง มันดอกไม้หลายๆชนิดแต่มาร้อย เป็นพวงเดียวกันก็ดูงดงาม มาจัดใส่แจกันก็ดูสวยงาม พระสงฆ์ จะมีคนความงดงาม งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด งดงามในเบื้องต้นเนี่ย ความงดงามด้วยศีล ศีลยังไง สำรวมระวัง ในพระปาฏิโมกข์เนี่ย สำรวมระวัง เจตนา ระวังรักษา ไม่ให้ศีลขาดศีลด่างศีลพ้อย เจตนากับเปรียบเทียบเหมือนกับ สัตว์ที่อยู่เมืองหนาว จามรี เขาจะมีขนที่สวยงามมาก ถึงจะขนเขาจะไปติดอยู่ใน หนาม เขาก็ระวังไม่ให้ ขนเขาขาดไป งั้นพาเราบวชวันแรก นะบวชเข้ามาเนี่ยก็ถึงพร้อมด้วยศีลใช่ไหม เรามีศีลและสมบัติ ของเรา พระไม่ได้มีสมบัติอะไรมาก บริขาร8มีศีลสมบัติ ที่เราได้มาแล้วตั้งแต่เริ่มบวชมาเนี่ย นี่เป็นสมบัติของเรา สมบัติข้างนอก วัตถุทั้งหลายเนี่ย ของพระศาสนา ของผู้มีศรัทธาก็ช่วยกันมา ทำโนบรมพุทธศาสนามาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัด สร้างถาวรวัตถุนี่ศาสนาวัตถุ ศาสนาบุคคล ทั้งฝ่ายฆราวาส ผู้มีจิตศรัทธานั้นนะช่วยเหลือถวายในปัจจัยสี่ แล้วก็ มีพระสงฆ์เข้ามาบวชในสำคัญนะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา จนกว่าว่าปฏิบัติ เกิดศาสนธรรมขึ้นมา นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเทศไปสอน บอกต่อไป พระสงฆ์เนี่ย สำคัญนะเป็นศาสนบุคคลที่เข้ามา มีศรัทธาที่แท้จริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็มุ่งมั่นปฏิบัติ เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีภิกษุณีแต่ก็มี เป็นแม่ชีก็มีสมณรีก็มีก็ตามก็มุ่งมั่นเหมือนกันนะ พยายามเพียรรักษาก็ปฏิบัติได้เหมือนกัน ไม่ต่างกันกับในสมัยพุทธกาลนะ ถ้ามีความเพียรความพยายามแต่ เพราะฉะนั้นว่าศีลสังวร ในพระปฏิโมกข์ อันนี้เราต้องระวังรักษาให้ดี อินทรียสังวรอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ เรามีก็เรียกเป็น สิ่งที่อยู่กับตัวเรา เรียกว่าอายตนะสิ่งที่ต่อตายเชื่อมโยงมา นำเอาอารมณ์ทั้งหลายมารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เข้ามา เราต้องระวังให้มาก ระวังว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ย ถ้า เราไม่มีปัญญา ตัวสติสมาธิ ของเราไปตั้งมั่นดีเราไปสำรวมมันจะเข้าไปสู่ใจ มันจะยินดี จะยินร้าย ถ้าคนไม่ได้ปฏิบัติธรรมะก็เป็นธรรมชาติ ยินดีก็ยินดียินร้ายก็ยินร้ายอยู่อย่างนั้นนะ แต่ก็เป็นถูกกิเลสครอบงำอยู่ แต่นักบวชเนี่ยต้องการ ที่จะออกจากกองกิเลสทั้งหลาย ว่าภิกขุผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นภัยในความยินดียินร้ายในจิตใจ ก็เลยพยายามปฏิบัติ นี่เราต้องระวังให้มาก ไปที่ไหนจะอยู่ที่วัดนี่สมัครในวัดเราจะระวังพอออกนอกวัดยิ่งต้องระวังใหญ่เลยนะ มันยินดียินร้ายเนี่ยมันเกิดแล้ว เราจะไม่เห็นธรรม แต่ถ้าเราพิจารณา สิ่งที่เข้ามาในใจแล้วเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนั้นเป็นทางที่จะได้เห็นธรรมะ ทางนี้ธรรมะนี่ต้องฝึกจิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายนะ สำรวมระวังพิจารณาสิ่งที่เราใช้สอยอยู่คือปัจจัยสี่ จีวรอาหารบิณฑบาตเสนาเภสัชเป็นเครื่องอาศัย เราไม่ลุ่มหลงในสิ่งนี้ เป็นพระเราลุ่มหลงไม่ได้แล้วเราไม่ต้องการ ตั้งแต่วันแรกที่เราบวชเข้ามาเราไม่เอาแล้ว ไม่ต้องการทรัพย์ในโลกนี้แล้ว เห็นว่าทรัพย์ในโลกนี้ทั้งโลกมันก็ ไม่เที่ยง แตกสลายไปเราเลยไปไม่ได้เราต้องตาย เราจะหาทรัพย์อริยทรัพย์ เปลี่ยนความเห็นผิด ที่ยึดถือร่างกายเป็นตัวเราของเรา ยึดถือนามเป็นตัวเราของเราให้ เห็นว่าไม่ใช่เราให้ได้ ต้องการจะปิดอบายภูมิไม่ได้ เกิดมาไม่มีชาติที่8นี่เราก็ ต้องพยายามปฏิบัติ พิจารณาให้ดีเถอะอยู่แค่นี้เองการปฏิบัติเนี่ย นะยึดสังวรตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้สำรวจให้พระปฏิโมกข์ไว้ พิจารณาปัจจัยสี่ไว้ การฉันก็ระวัง ฉันให้พอดีไม่มากไม่น้อยนอนพอดี ตื่นด้วยความเพียร นะให้ตั้งใจไว้ให้ดี นะทุกๆท่านนะ